คำเตือนนะครับ คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาแนะนำให้ดูแบบถูกลิขสิทธิ์กันก่อนนะ ตอนนี้นะครับอุซาโตะคุงก็โดนขว้างมาที่ป่าแห่งความมืด เจ้าตัวนี้ลอยเคว้งอยู่ในอากาศเลยนะครับ บอกแบบนี้นะตกลงไปตายแน่ เจ้าตัวก็เลยเค้นพลังเวทสุดชีวิตนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวเองตกลงไปตายนะ พอถึงพื้นนี่กระแทกอย่างแรงเลยนะ อุซาโตะคุงนี่เค้นพลังเวทสุดชีวิตตะโกนเลย ซึ่งนั่นก็ทำให้อุซาโตะคุงรอดมาได้นะครับ ตกถึงพื้นอย่างปลอดภัย ตอนนี้เนี่ยอุซาโตะก็คิดนะ ถ้าไม่ทำตามที่โรสบอกเนี่ยก็คงไม่ได้กลับแน่ๆ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็มาโค่นแกนกิสลี่กันเถอะ ไอ้เจ้าแกนกิสลี่มันก็แค่หมี2 เมตรเองผ่านการฝึกนรกแบบนี้มาแล้วมันคงหวานเจี๊ยบแล้วแหละไม่น่ามีปัญหา พูดจบปุ๊บนี่แกนกิสลี่โผล่มาเลยอุซาโตะคุงดุ้งเลย <laughs> สะดุ้งเลยเฮ้ยมายังไงวะเนี่ยอุซาโตะคุงก็รีบวิ่งหนีนะครับตอนนี้เนี่ยวิ่งหนีไม่คิดชีวิตแล้วเอ้ยไอหมีกิสลี่ตัวนี้มันใหญ่กว่าที่คิดอีกเนี่ย2 เมตรทำไมมันใหญ่จังวะแต่อุซาโตะคุงก็มั่นใจในกำลังขานะบอกผ่านการฝึกสุดนรกมาแล้วเนี่ยเรื่องกำลังขาเรื่องการวิ่งเนี่ยไม่แพ้แน่นอนไอหมีตัวใหญ่ขนาดนี้มันจะตามทันได้ยังไงล่ะแต่ที่ไหนได้นะครับหมีมันวิ่งไวกว่าที่คิดนะตามมาติดๆเลยอุซาโตะคุงบอกเฮ้ยตัวใหญ่ขนาดนี้ทำไมมันวิ่งไวจังวะแต่เมื่อเทียบกับโรสแล้วนะครับไอหมีตัวขนาดนี้เนี่ยมันจะน่ากลัวกว่าโรสได้ยังไงเนี่ยอุซาโตะก็เลยตัดสินใจนะครับเนี่ยหันกลับไปมาเจอกันสักตั้งมาไอหมีแต่ปรากฏว่าหมีมันไม่ได้มาตัวเดียวนะครับมันเรียกพวกมาอีก2ตัวนะอุซาโตะวิ่งหนีต่อเลยบอกไอ้2 รุม 1เฮ้ยไม่ใช่ดิ3 รุม 1นี่มันเกินไปแล้วอุซาโตะคุงก็กระโดดลงไปที่น้ำตกนะครับเพื่อจะหนีเอาชีวิตรอดไอหมีนี่โกรธใหญ่เลยเนี่ยไอ้นี่มันหนีโดดลงไปในแม่น้ำไม่ตามต่อก็ได้พอหมีเลิกตามแล้วนะครับอุซาโตะคุงก็โผล่มาจากน้ำโอ้รอดสักทีแล้วตอนนี้ก็มาเช็คอุปกรณ์นะครับที่พกมาด้วยเนี่ยก็มีมีดนะแล้วก็อาหารประทังชีวิตเนี่ยอุซาโตะคุงก็บ่นเนี่ยไอ้คุณบ้าโรสไอ้เจ้าบ้าโรสนะหัดแบบให้ของจุดไฟมาด้วยสิมาอยู่ในป่าไม่มีที่จุดไฟลำบากแล้ววันที่1ก็ผ่านไปนะครับอุซาโตะก็เข้านอนนะตอนนี้เช้าแล้วตื่นมาเป็นวันที่2อุซาโตะก็เดินเข้าไปในป่านะครับตั้งใจว่าจะหาตำแหน่งเจ้ากิสลี่ให้เจอก่อนซึ่งตอนนี้นะครับก็มาเจอรอยกรงเล็บของกิสลี่แล้วนะอุซาโตะก็บอกอยู่แถวนี้หรือเปล่านะแถวนี้เป็นถิ่นมันหรือเปล่าแล้วจู่ๆก็มีเสียงปริศนานะครับดังขึ้นมาอุซาโตะคุงก็เตรียมตั้งท่าต่อสู้แล้วนะแต่ปรากฏว่าที่โผล่มานะครับเป็นน้องกระตุยน้อยแล้วไม่พอนะครับน้องก็บาดเจ็บด้วยเนี่ยอุซาโตะคุงก็ถามเนี่ยเฮ้ยบาดเจ็บล้อแล้วน้องก็พยักหัวนะอุซาโตะคุงก็งงเฮ้ยเข้าใจภาษามนุษย์ด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่แล้วมั้งอุซาโตะก็เลยรักษาให้น้องไปนะครับแล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปในป่าต่อนะแต่ปรากฏว่าน้องกระตุยน้อยเนี่ยตามมาด้วยอุซาโตะคุงก็ไม่อยากให้น้องตามมานะครับเพราะว่ามันอันตรายเนี่ยอุซาโตะก็ถามเนี่ยรู้ที่อยู่ของกิสลี่หรือเปล่าล่ะแล้วดูเหมือนว่าน้องจะรู้ด้วยนะครับน้องก็เลยมุ่งหน้าไปอุซาโตะก็เลยวิ่งตามไปด้วยเอ้ยน้องนี่รู้ที่อยู่ของกิสลี่ด้วยแฮะตามไปด้วยดีกว่าแล้วก็ถึงรังของหมีกิสลี่นะครับตอนนี้เนี่ยน้องหมีอยู่กัน3ตัวดูเหมือนว่าจะเป็นแบบ พ่อแม่ลูกนะครับอุซาโตะคุงก็สังเกตการไปและแล้วก็เข้าสู่วันที่3ของการอยู่ในป่าอุซาโตะคุงตอนนี้ก็มาเติมน้ำที่แม่น้ำนะครับแล้วก็บอกกับน้องกระต่ายว่าวันนี้เนี่ยก็คงไปสังเกตการเหมือนเดิมนั่นแหละและแล้วก็เข้าสู่วันที่4นะครับตอนนี้อุซาโตะคุงนี่ปวดท้องตัวบิดเลยนะเป็นเพราะว่ากินน้ำที่ไม่ได้ผ่านการต้มไปแล้วน่าจะติดพิษแล้วครับตอนนี้ถึงแม้ว่าจะใช้เวทรักษานะครับแต่ว่าอาการเนี่ยก็ไม่ได้หายในทันทีนะต้องใช้เวลาพอวันต่อมาวันที่5นะครับน้องกระต่ายก็พามาที่แหล่งน้ำสะอาดนะอุซาโตะคุงก็จะบอกว่าที่นี่สะอาดกินได้ใช่ไหมอุซาโตะก็เลยลองกินไปนะครับแต่จู่ๆปรากฏว่าน้องก็ทำท่ากลัวนะครับน้องกระต่ายอุซาโตะคุงก็งงเฮ้ยมีอะไรเหรอซึ่งสิ่งที่กำลังมานะครับดูเหมือนว่าจะเป็นปีศาจงูนะซึ่งอุซาโตะก็รับรู้ได้โดยทันทีนะครับว่าเจ้านี่เนี่ยมันอันตรายเนี่ยแผ่จิตสังหารมาทั่วร่างเลยห้ามเข้าไปใกล้เด็ดขาดและแล้วก็เข้าสู่วันที่9นะครับตอนนี้อุซาโตะคุงเนี่ยก็ยังสลัดความกังวลที่มีต่อไอ้เจ้างูยักษ์ไม่ได้เลยแต่ระหว่างที่ผ่านมานะครับอุซาโตะคุงนี้ก็ยังสังเกตการเจ้าแกนกริซลี่กันต่อไปนะแล้วก็มาวันที่10นะครับวันนี้เนี่ยเจ้าน้องกระต่ายไม่อยากให้อุซาโตะคุงไปที่รังของแกนกริซลี่นะอุซาโตะก็เลยบอกโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะอยู่ที่นี่จนกว่าฝนจะหยุดตกแล้วกันนะแล้วก็ค่อยไปแล้วกันตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับอุซาโตะคุงก็กำลังเดินทางไปที่รังของแกนกริซลี่แต่พอไปถึงปรากฏว่าแกนกริซลี่ตายหมดแล้วนะครับเนี่ยดูจากรอยแผลแล้วน่าจะเป็นรอยกัดของไอ้เจ้างูยักษ์นะซึ่งงูยักษ์นะครับดูเหมือนว่าจะฆ่าแกนกริซลี่ไปนี่ไม่ได้ฆ่าเพื่อกินนะดูเหมือนว่าฆ่าเพื่อความสนุกเท่านั้นแล้วสักพักนะครับเนี่ยก็มีหมีน้อยเนี่ยออกมาจากกองหินนะครับดูเหมือนจะเป็นลูกของแกนกริซลี่นะก็เดินมาหาพ่อแม่นะน้องมาอ้อนใหญ่เลยแล้วน่าสงสารพ่อกับแม่โดนฆ่าไปแล้วอุซาโตะคุงนะครับก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเกลียดความพ่ายแพ้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่ค่อยชอบโรสเท่าไหร่อยากชนะโรสให้ได้แต่ว่าเหนือกว่านั้นนะเนี่ยไม่ชอบฉากที่อยู่ตรงหน้านี้เลยน้องหมีร้องไห้พ่อกับแม่ตายนะไม่ชอบมากกว่าอุซาโตะคุงก็เลยตัดสินใจนะครับโอเคเนี่ยต้องแก้แค้นนะจะไปฆ่าไอ้งูเวนั่นเองตัดภาพไปที่ประธานกับรองประธานนะครับก็แวะมาหาอุซาโตะคุงที่ฝึกซ้อมนะแต่ปรากฏว่าเนี่ยพวกธงก็บอกอุซาโตะไปฝึกในป่ามา10วันแล้วเนี่ยยังไม่กลับเลยนะรองประธานหา10วันแล้วเหรอมันไม่นานไปหน่อยเหรอ10วันอยู่ในป่าเนี่ยมันอันตรายนะพี่โลนก็บอกว่าเรื่องนี้นะครับหัวหน้าโรสเนี่ยเขาเป็นคนตัดสินใจประธานเนี่ยก็บอกนะคาซึกิคุงเนี่ยพอเป็นเรื่องอุซาโตะนะของขึ้นบ่อยจังเลยนะคาซึกิคุงก็บอกนะประธานไม่เป็นห่วงอุซาโตะคุงเขาหรอครับประธานก็บอกว่าจะบอกไม่เป็นห่วงก็คงจะโกหกเกินไปนะแต่ว่าถ้าเป็นสิ่งที่คุณโรสให้ทำแล้วก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฉันเนี่ยเชื่อมั่นในตัวอุซาโตะคุงนะว่าจะต้องไม่เป็นอะไรแน่นอนตัดภาพไปที่อุซาโตะคุงตอนนี้นะครับก็กำลังเตรียมตัวไปต่อสู้กับไอ้เจ้างูยักษ์อยู่อุซาโตะคุงก็บอกน้องกระต่ายนะเนี่ยช่วยนำทางไปหาไอ้เจ้างูยักษ์ทีและแล้วนะครับอุซาโตะกับน้องกระต่ายก็กำลังมุ่งหน้าไปหาไอ้เจ้างูยักษ์แต่ว่าพอไปถึงนะครับก็เจอน้องลูกหมีกิสลี่เนี่ยกำลังสู้กับเจ้างูยักษ์อยู่ อุซาโตะคุงก็บอกโหเจ้างูยักษ์นี่น่ากลัวนะแต่ว่ามันจะมีอะไรน่ากลัวไปกว่าคุณโรสอ่ะไม่มีแล้วเนี่ยบวกกันสักตั้งมาอุซาโตะคุงก็เอาไม้แทงมาที่ลูกตาของเจ้างูยักษ์นะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็โดนงูยักษ์ตบกระเด็นมาด้วยอุซาโตะคุงนี่ก็พุ่งเข้าไปนะครับโดยเล็งไปที่ตาข้างที่โดนไม้ปักอยู่นะเป็นจุดอับแต่ปรากฏว่ามันเป็นแผนของงูนะครับงูก็งับเข้าที่แขนอุซาโตะเต็มๆเลยนะครับโอ้โหอุซาโตะคุงร้องจากเลยแขนตู้แต่ว่าแขนข้างที่งับเข้าไปนะครับมันก็มีมีดอยู่ในมืออุซาโตะด้วยเนี่ยอุซาโตะคุงก็เอามีดแทงเข้าไปที่ปากของงูเช่นกันซึ่งเจ้าตัวก็พยายามดิ้นนะครับจนหลุดออกมาได้นะแต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยอุซาโตะคุงเนี่ยเหมือนจะติดพิษจากงูนะครับเจ้าตัวนี่บ่นเลยเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนี้ยังใช้พิษอีกเนี่ยขี้ขลาดชะมัดเลยไอ้งูบ้าอุซาโตะคุงเนี่ยก็รีบใช้เวทรักษาเลยนะซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะรู้วิธีแก้พิษจากตอนที่กินน้ำแล้วติดพิษมารอบหนึ่งแล้วรอบนี้เนี่ยแก้พิษได้รักษาเสร็จก็พุ่งเข้าไปจะบวกต่อนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยดูเหมือนว่าน้องหมีกิสลี่ลูกหมีจะเข้ามาช่วยอุซาโตะคุงด้วยอุซาโตะคุงก็กระโดดขึ้นไปบนหัวงูนะครับแล้วเจอนี่หน่อยนะอุซาโตะ smash <laughs> นูเดกุเนี่ย One for all หรือ All for One หรือเปล่าแล้วก็เอาไม้ปักซ้ำไปอีกดอกนะครับงูนี่ขิดเลยนะตอนนี้ตาเหลือกแล้วแล้วตอนนี้อุซาโตะคุงก็ชนะงูยักษ์ได้แล้วนะครับน้องงูขิดไปแล้วน้องลูกหมีแกนกิสลี่ก็มาอ้อนอุซาโตะนะเนี่ยอุซาโตะก็บอกอยากรักษาแผลให้นะแต่ว่าตัวเองเนี่ยพลังเวทหมดแล้วเพราะว่าใช้ในการถอนพิษไปแค่จะขยับตัวนี่ยังลำบากเลยแต่ปรากฏว่าจู่ๆนะครับไอ้เจ้างูยักษ์ที่ขิดไปแล้วก็ลุกขึ้นมาเฉยเลยเฮ้ยมันยังไม่ตายเลยเนี่ยอุซาโตะคุงนี่เวอร์เลยนะครับน้องลูกหมีกิสลี่นี่ก็พยายามจะช่วยอุซาโตะคุงนะจะพาหนีอุซาโตะคุงก็บอกไม่เป็นไรเนี่ยปล่อยฉันไปเถอะนะตอนนี้เนี่ยขยับตัวไม่ได้แล้วงูยักษ์ก็พุ่งเข้ามาจะกัดอุซาโตะนะครับอุซาโตะคุงนี่บ่นเลยทั้งหมดมันเป็นความผิดของโรสไอ้ผู้หญิงออกไอ้พวกชอบใช้กำลังเนี่ยทั้งหมดเป็นความผิดของโรสด่าไปไม่ทันขาดคำนะครับโรสพุ่งลงมาในกระทืบงูยักษ์เลย <laughs> ชิบหายแล้วอุซาโตะเพิ่งด่าไปด้วยงูยักษ์ตอนนี้ขิดรอบที่2แล้วนะครับอุซาโตะพุ่งไปนี่กราบเลยขอบคุณท่านโรสว่าไงครับท่านโรสอุซาโตะก็ถามนะครับว่าแต่โรสจะมาได้ยังไงหรอโรสก็บอกไปเนี่ยเจ้านี่เนี่ยมาแจ้งให้ฉันทราบยังไงล่ะปรากฏว่านะครับเป็นน้องกระตุยนั่นเองนะกระตุยที่อยู่กับอุซาโตะคุงซึ่งน้องตัวนี้นะครับชื่อว่าคุคุรุนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงของโรสนั่นเองอุซาโตะคุงก็งงนะบอกแต่ผมเจอมันครั้งแรกเนี่ยมันบาดเจ็บอยู่ไม่ใช่เหรอโรสดีด่าเลยนะครับทำไมนายโง่จังเลยอุซาโตะเนี่ยที่เห็นบาดเจ็บก็คือเป็นการเล่นละครยังไงล่ะเพื่อที่จะได้ให้นายเนี่ยเชื่อแบบสนิทใจว่าน้องเนี่ยเป็นกระต่ายที่อยู่ในป่าซึ่งเวลาที่ผ่านมาเนี่ยโรสก็คอยเฝ้าจับตามองอุซาโตะมาโดยตลอดนะครับไม่ได้ทิ้งขว้างไปไหนเนี่ยก็อยู่บริเวณรอบป่าซึ่งโรสก็พยายามจะไม่เข้าไปยุ่งกับอุซาโตะนะครับเป็นการฝึกฝนแต่ว่าไอ้เจ้างูยักษ์นี่ดันโผล่ขึ้นมาโรสก็อธิบายนะครับไอ้งูนี้เนี่ยมันเป็นปีศาจดัดแปลงนะจากกองทัพจอมมารซึ่งในการสู้ศึกรอบที่แล้วนะครับซีกุลัสเนี่ยฆ่าไอ้งูนี้ไม่ได้นะมันก็เลยหนีมาอยู่ในป่านี้และไอ้งูเนี่ยมันก็แข็งแกร่งมากนะครับขนาดหัวกะทิหรือว่าไอ้พวกคนที่เก่งๆในกองทัพเนี่ยยังฆ่ามันไม่ได้เลยอุซาโตะนี่บ่นเลยนะครับบอกว่ารู้อยู่แล้วมันแข็งแกร่งเนี่ยก็ยังจะให้ผมไปสู้อีกเหรอส่งผมไปตายไง ซึ่งโรสก็อธิบายว่าอยากให้อุซาโตะนะครับมีประสบการณ์การต่อสู้กับไอตัวที่มันเก่งๆให้เก็บ XP อะไรอย่างนี้ น้องลูกหมีนะครับก็นึกว่าโรสเป็นคนไม่ดีก็เข้ามาขู่เนี่ยมาปกป้องอุซาโตะคุงโรสก็เห็นนะครับก็บอกว่าดูเหมือนว่าเจ้าหมีนี้จะถูกใจนายนะอุซาโตะอุซาโตะคุงก็เดินเข้าไปปลอบนะครับบอกใจเย็นๆลูกหมีใจเย็นๆไม่อยากโดนกระทืบเหมือนฉันก็ใจเย็นก่อนโรสก็เรียกนะครับเฮ้ยเจ้าบูกิสลี่นะน้องตกใจเลยเฮ้ยมีอะไรโรสก็ให้น้องนะครับแบกอุซาโตะกลับนะอุซาโตะมันบาดเจ็บเดินไม่ค่อยไหวแล้วน้องหมีบูกิสลี่ก็แบกอุซาโตะขึ้นมานะครับแล้วอุซาโตะก็ถามว่าแบบนี้โอเคแล้วใช่ไหมน้องหมี แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับกันนะครับแต่ปรากฏว่านะน้องหมีกับอุซาโตะคุงนี่ไม่ได้กลับธรรมดานะครับโรสแบกไปหมดเลย <laughs> แรงเยอะมากโรสก็บอกก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนจะกระโดดลงมาได้ยินอะไรแวบๆนะเหมือนอุซาโตะคุงพูดว่าอะไรเนี่ยไอ้ผู้หญิงชอบใช้กำลังไอ้ออกอย่างนี้เหรอด่าฉันหรือเปล่าอุซาโตะคุงนี่ดุ้งเลยนะครับชิปหายแล้วโรสบอกว่าคืนนี้ได้เตรียมใจไว้เลยไม่ได้นอนแน่โดนกระทืบทั้งคืนแน่ตอนนี้นะครับทุกคนก็ออกมาจากป่าเป็นที่เรียบร้อยโรสก็บอกว่าตอนนี้อุซาโตะเนี่ยมีคุณสมบัติในการยืนอยู่สนามรบเดียวกับตัวเองแล้วแต่ว่าเนี่ยก็ยังขาดทักษะพื้นฐานนิดหน่อยแต่ว่าอุซาโตะคุงนี่ก็มีร่างกายที่แข็งแกร่งกับพลังใจโรสก็บอกว่าแบบนี้น่าจะทันนะครับซึ่งอุซาโตะคุงก็งงว่าทันอะไรหรอโรสก็เลยอธิบายว่าอีกไม่นานเนี่ยกองทัพจอมมารจะมาบุกแล้วตัดภาพไปที่ฝั่งกองทัพจอมมารนะครับจอมมารก็ถามนะครับว่าตอนนี้แผนการบุกอาณาจักรริงเกิลเนี่ยไปถึงไหนแล้วซึ่งคนที่รายงานนะครับก็เป็นแม่ทัพของกองกำลังที่3นะชื่อว่าอามิราเบลเกตซึ่งก็รายงานว่ากำลังไปได้สวยอีกไม่นานเนี่ยก็สามารถยกทัพไปบุกได้แล้วแล้วก็เป็นอันจบตอนที่3นะครับสำหรับใครที่ถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย